กันดีทุกคนด้วยผู้ชมด้วยนะคะวันนี้เราก็มาเล่น Free Fire นะครับ วันนี้จะมาขึ้น แรง240 260 ดาวนะครับ200 600 ดาว เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้เราก็มาขึ้นต้องขึ้นแรงแดงเอาเสื้อตัวนี้ครับ เอาเสื้อตัวนี้ให้ได้เลย Let's go ตูตูตู นะครับไปเอาเสื้อแรงแดงให้ได้เอาเสื้อแรงแดงให้ได้นะ เริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะมาเป็นตี้เลยนะครับ จะมาเรือ Let's go นะครับทุกคน เราได้เสียเบอร์4ไปหนึ่งคนนะครับเขาหลุดด้วยนะแล้วเขาก็ออกไปเลย เสียแรง4 4เขาตกแน่ๆ เราก็ได้ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเห็นคนลงกันด้วยนะเอาเขาลงกันที่อื่น โอ้ คนได้ยิงหัวให้ดูป้องเลยวางเลย ไม่ได้ขี้โม้ตัวเองขี้โม้จัดนะฮะ ครับ เพื่อนพันยาทำไม เฮ้ยเพื่อนเจอคนวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะ เพื่อน ไปช่วยเพื่อนกันเด้อ ใช่ไหมยิงหัวไปหนึ่งวะ อีกคนหนึ่งก็ใช้เวกเตอร์ ช่วยเพื่อนก่อนไหม ช่วยเพื่อนก็อยู่ไกลด้วย ไปเพื่อนไปช่วยเพื่อนกัน ขัดเอา ในบ้านเลยนะเนี่ย ก็ไม่บอก เข้ากันไอวอลว่ะ เข้ากันไอวอลใช่ นี่มันเจ็บเขาเจ็บมันเจ็บ เอ้า เพื่อนผมเจ็บเอง เอาเว้ย ให้ผมได้วิธีที่ดีแล้ว มันจะชุบได้ใช่ไหม แล้วก็กลัวอยู่นะ ว่าศัตรูมันจะมา
Wipeout.
หมดตีนะครับ
ขอบคุณนะ
เมื่อกี้มันมีลูกซองว่ะ ลูกซองมันได้หายว่ะ เอ้า ไอ้พวกนี้ก็หลุด
Triple kill.
ตายหมดอุ้ย
ไปที่คลังแสง
ขอบคุณนะ
สวยเพื่อน เห็นคนผมเห็นคน เพื่อนสวยสวยสวย ก็ไม่มีใครมาช่วยพวกเราเลยนะ2-1นะครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อยากได้เงินซื้อไอเทม เพื่อนจะเจาะไอวอลว่ะ เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยก่อน มันจะพวกผมเราเป็นหมดตี้อ่ะ มันเหมือนตัวเองทำเป็นเก่ง ก็ ไอวอลหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยมันมีหมด มันมีหมดมันมีเยอะมากไอ้เพื่อน ระวังระวังระวัง แต่เป็นโกโก้ขันเฮ้ย มันมี sniper ว่ะมันมี snipe ว้า ก็ตึงอยู่นะ โอ้ยคนผมจะตาย What the hell? โดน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  เขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บเราต้องรีบวิ่งไปหา รีบวิ่งแล้วเด้อ จะช่วยมันจะช่วยช่วยช่วย รีบช่วยมันทันทีเลย ว้ายตายแล้วครับ เราก็ต้องติดเป็นแบบซุปเปอร์ไซย่า เพื่อนก็ตาย อะไรวะเนี่ย มันมาไหมวะ มา ผมขอเปลี่ยนแบบปืนไปก่อน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เดี๋ยวซื้อหมดเลย เอ้ยไปกับเพื่อนไม่ได้เผื่อมีศัตรูอีก เพื่อนก็อยู่ใกล้นิดหนึ่งนะ ผมก็กลัวศัตรูนิดหนึ่งอันแน่เขาเก็บของ ตูมตามอยู่ด้วย นั่นน่ะ
แต่เราไม่มีเรียนเนี่ยก็จะเลย
เอามา
ช่วยด้วย
ไอ้เบอร์สองมาช่วยกัน ไอ้เบอร์สอง ช่วยก่อน เสียดายเว้ยเพื่อนเรา ที่ไหนวะ มอนที่อยู่ใกล้ๆเรา โอเคแล้วก็พอแค่นี้นะครับ เรายังไม่ขึ้นเล่นแดงเราก็ยังไม่ขึ้น บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย